บ่ได้บ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อสิ
ข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้อง
มานะไหม
ต้มปลาพี่น้อง แกงน่อไม้เนาะพี่น้อง เขามากินได้ไหมล่ะ
มายังล่ะเยอะ
เขามาได้ไหม
มาอุ้ย
สบายดีป้าลุงคนนี้ล่ะ
เพื่อนอ่ะ
เนี่ย
แล้วมันเนาะ
แล้ว
อืม
สบายดีพี่น้อง ข้าวเที่ยงกันเด้อ โมเมนต์ข้าวเที่ยงหรอกพี่น้อง
เข้าไป
เยอะอีหล่ะเยอะ
ไปแล้วมาได้ไหม
เยอะเยอะ
ลืม
มามา
เข้ามาเข้ามา
มามา
เดี๋ยวว่ากินแมงดาแมงดาปักซบอยู่
ดูอ่ะ
อย่าให้มากินอยู่พี่มานั่งพี่
จอยไม่กินมั้ง
กินจักหน่อย
อืม
กินนัวเนาะ
นัวบ่ เนี่ย
ไปดีป้าลุงเลย
สบายดีป้าลุง
มันกินหมดหน้าเนาะโอ้ ใบย้อนเลย
เนาะ
คือมากแบบ
เนาะจมสมคักแล้ว
เอากินไหมล่ะ
ไม่เป็นหลานนะปลาลูกอ่ะ
เรามากินมันนี่ โอ้ย
ไม่
ทรมานเจ็บมือเนาะนี่ พอย่าจังว่าอ๋อกินข้าวก็แซ่บแล้วเจ็บมือ
เนี่ย
มากินมา มา
มันอยากว่าง่ายง่ายกิน
แกงมันไม่มันกิน
มั้ง
อยากกินไหมแม่
แกงเฮ็ด หมักนาวคือบ่มีจัดใช่
ใช่ละ
บีบเลยบ่ผม
เห็นอยู่ อันนี้
พอดี ว่าสิหาปลาอีกจักเสือ
โอ้กบชุมห้องแมลงเนาะ
อืมถ้าไปเลยอะไร
อืมเออไปเลยจู
หน้าตาเรื่อง
มาซาปลาพี่น้องหิวข้าวแห้ง
อยากเขา
อืม
โลขึ้นกินข้าวนะใกล้บ่ มากินยาบ่อีหล่ะขึ้น
เป็นยังตาจังแดงเนาะ
ยังแกงเหี่ยววันนี่นะ
อ่า เปิดเบิ่งตาเช้าเป็นยังเป็นยังอยู่
เอาน้ำดมไปรันใช่บ่ใช่
ไม่ยังว่า มันไล่ใส่กับอีก
เอาน้ำลายแล้วทำอิฐ
คือบอกกินมาอุ้ย อืมแล้วไม่ให้หนักเลยหน่อยเนี่ย
เขาบอกว่าเอ้ยจะไม่แข็ง
ครับ
ให้มันไปยืด
อืม
เจ็บได้ไหม
ยื้อแล้วก็มันนี่มันเดียกเส้นแล้วบ่อยมือคนไทยยื้อใช่ละมันแข็ง
โย่ยังไม่ยัง
มันออกในหัวมันหันมันออกในก้น
มันก้น
ไปจับหัวแล้วก็แตกขยะเอาละในหัวมันก็ซ้ำได้
มันเปียกๆเนาะ
อืมเลยเนาะ
อือฮึถึงว่า
เข้ามาก่อน
ยักเข้ามาอีก กันน้ำนี่คือดอก กินตะครู่
ที่อยากคือเป็นควายเนาะทำไมเป็นควายลุงวะตอง
ตอง
เป็นตอง
เออทำลูกนัว มันก็จะใกล้เลย อือฮึเพราะเราของเรา
มาซิวเองให้มากินเองมันจาก มันคือปูหอย
บ่
ไก่เลย
บัวเราไม่เบื่อ
เนี่ย
กินยังเราแต่เมื่อ
จังได้ปลาลีที่เขาเนาะ
ปลาแจ๊กับปู
ตัวอะไรปลาบ่
จะมาไว้ไว้
ปูลึกขึ้นลึกขึ้น
เออให้
เราเลียวเห็นใช่ปะ
แล้วไปช่องมันเพียงว่า
เราเทียซองเบิ้ง
แม่นมาก
น่ะเขาเอาคุกอีกแล้วตรงนี้เนาะ เห็นแต่ละเห็นแต่เจ้าจะคุกอะ
เรื่องขึ้นจะคุกอ่ะ
พ่อเดี๋ยวจะให้สิได้สิลูก
หมอนั่น
เอามาจับมือ
หมอนั่นก่อน
มาจับมือ
หมอนั่นก่อนจะไปดูจุ่มคอ
อืม
ผมก็
พออยู่ อยู่พอ
อืม ตาม
เขาเห็นได้ในกล้อง
กินไม่แกงไหม แกงไหมกินไหม
พอไปเอาน้ำเริ่มนึก
บ่ อืม
นี่แต่มากระหินได้เข้าก็ดิ นะแต่เก่านะบ่บ่อยเจ็บเขาเลยถึงเหือกระดุก นี่เจ็บแต่ในวงนี่
อืม
แล้ว
อยากว่าพอได้
จนเลือดนั่นทำได้
พอลิงไปห้องอะไรอยู่ น้ำมันนัวเนาะ
น่ะ น้ำมันหน่อย น้ำหน่อยพูดอยู่
มือแรกมันต้มจะครึ่งนึง มันให้มันหลาย
ปล่อยลูกกับเครื่องหม้อ
ใส่สมละลายโอ้พอมันแซ่บ
มาตะไคร้มันดูดน้องนี่บกแล้วเอามันปลา
เราจะดูเลยบุเรา
โอ้ยแล้วสิยงห้วยพุ่นมา แล้วสิดูดห้วยก้อน
น้องเอาแล้ว
ดูดหวยมาใส่น้อง
ดูดห้วยไม่ใช่น้องสิดูดน้องขึ้นต้อง
ผม
ขอโทษใส่ร้อยสองร้อย มาเลยพระเจ้าดูดล้ำลา
อย่าไปจักให้ตัวเองก็
จักคอย
ใจเลยที่ได้ โอ้ยดูหมดเลย
อึดเอา
มันสิดูดได้
หม้อละ
ไปฮะ
ทำ
ยาสิมาโต้จะห่วยขึ้นมา
ดูดหวยไม่ใช่น้องแล้ว
ใหญ่บ่น้ำ
อืม
น่ะ
ไว้
ไว้
ได้จักมาดูดนี่คือดีครับเนาะ
ใช่แล้วคือ
จริงจริงจริง
คิดติดกันเจอไอ้จักไป
น้ำบ่หลายได้น้ำน้อย
มีเงินแล้วไม่เท่า
เล่าพูดไปที่คิด
น้ำน้อยอยากก็ไปน้อยน้ำเต็ม หม้อน้อยนี่มัน
จักมาทางดูดแล้ว
ต้มปลาใส่สมละลายบ่ได้ สมใบมะขามมันขุ่นเล่อยู่แล้ว
มักเล่นบุเนาะ
โยให้คักแล้วตัวเนาะ
ต้มยำบ่
ดูน่าคิดให้
ผ่านลง
ดูใจกับคุณ จะไปดูใจยังน่าคิดให้อยู่
ของแสงบ่ ของมันไปต้องแล้วเนาะ
มันไม่ได้ออกง่ายได้มากระหินนี่มันเกือบเข่าแคว
ใช่
มามันอุ้มแบบหัว
เราผู้เดียวเนาะ
เดี๋ยวดี
มันเคยเฮ็ดได้แล้วบ่จ๊ะเบี้ยเนี่ย
มันหัวคอนโตอยากคือลิงนี่แหละเอ้ยมันคือจม มันอุ้มเหรอหัว
มาแล้วเนาะมันได้ ถึงน้ำอะไรเนาะ
น่าเจ็บ
มันเมื่อของลุงเก๋
น้ำเจ็บแล้ว เอาแล้วเฮ็ดคือได้
เหมือนเหนื่อยอยู่เมื่อวาน
เหนื่อยอยู่เลย
เป็นจัง
รถนี่ก็รถเท่า
ผ่าน
วางเลย
อันนั้นแล้ว
ไม่มันผ่าน
ค่ำอีนุ่ยว่าจั่วจะแข้งแล้ว
นะ
ลุงเก๋เหมือนเหนื่อยอยู่
จางแกง
มันแล้วชวนมันหลุดจักท่าใช่แบบนี้
อะไรวะ
ไปจง
มันบอกมันน้องกับ
มันแห้งไว้
มันแห้งไว้
ไป
มันเล็ก
คนเจ็บนะมันนี่หลายปีตัว
ให้กินต่อนะ
เขาตาแพงเนาะ
เจ็บท้องเจ็บใส่โอ้ยเรา ไถนาให้ลุงโอบแน่เมื่อย พอดีคันไปชื่อตัวเองก็ บ่เป็นผู้ชายแล้ว
เอา
แต่โอบ
อืม
กินยา
กินแล้วซักกับเมื่อยซัก ยามันกินบ่ได้บางกินเหล้า มันก็เพาะเพิ่ม
เขาก็บ่กินเหล้า
ยาเอื้อใช่แล้ว
อืม
จุ้ยไปนี่ไปจ้อยแล้ว
เขาก็ไปกินนุ่นหน่อยแล้ว
เขาก็โจ้แล้วพายเหล้าเฮ้ย
เมื่อยอ่ะ
ถ้าบ่ไปบ่มาแล้วก็โจ้แล้วพายเหล้าเนาะป้า ถ้าเกิดชักยาตัวมันไว้อยู่นะ
เราเป็นผู้ชาย
ไอ้สลบทันเขา
ละใส่ซักให้
อ๋อบาดนี้บ่กลัวไร
หลายคนกิน
มันอ้อม มันสิอ้อม
อยู่แพงกับครูเลย ขัวรถอยู่แพงกับครูเลย
หลายคนกินมันวัน
เอ้ยเขาขึ้นมากิน หลายคน
ใส่เกลือมันแต่งนัว
มาเลยซาปลาพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่าย ตอนไปซาเนาะเขาลืมโทรศัพท์พี่น้อง ก็ได้ปลาข้อพี่น้องซ้ำนี่เนาะได้บ่หลายปานใด ได้ปลาข้อใหญ่คู่หนึงพี่น้อง ใหญ่สำหรับเฮาเลยเนาะ <laughs> คนอื่นจะสิใหญ่หรือบ่ล่ะ เจ้าเชื่อว่าไดนี่
ขัว
ขัวบ่
เออขัวกินเมียง
อืม
พอว่าทำนี่
เราเบิ่งเราส้มตอนต่อไปเด้อพี่น้องนะ
ขัว
มื้อนี้น้องก็มาพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นกินข้าวก่อนนะเนาะ น้องหน้าก็แอบอยู่พี่น้องอะ จ้างแอบพี่สั่งอันนี้ พ่อบ่สบายดี ป้าลุงเพิ่นเลย เบิ่งแน่
หน้าบูด
หน้าบูดเบิ่งอยู่จักเพิ่นอยากได้พี่สั่งเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ดำนาดอกพี่น้องเอ้ยแดด เปิดน้ำละจิกไปก็ตายไปซื่อพี่น้อง จิกหน้าก็ตายไปซื่อ
เชียงเนี่ยมันแดด
โอเคนะพี่น้องสบายดี